ก็สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องมิสเตอร์ชลวันนี้มิสเตอร์ชลครับได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่เล็กนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งก็เรียกว่า คนที่ รู้จักกันแล้วก็พูดจากัน ถูกคอนะครับ ก็เรียกว่าถือว่าเป็น เพื่อนที่ดีต่อกันครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาพูดมาคุยกัน ก็ขอให้ผู้ใหญ่เล็กครับ ถ่ายทอดเทคนิควิธีการ ในเรื่องของการ ปลูกกล้วยไม้นะครับ เรียกว่ามีอะไร ไม่จำเป็นต้องปิดบังแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลเลยนะครับเขาเรียกเปิดเผยกันไปเลยว่าเขาทำกันอย่างไร เผื่อว่าแฟนๆที่ติดตามช่องมิสเตอร์ชลครับ จะได้ ไป ทำหากว่ามีใจรักที่จะอยู่ในวงการกล้วยไม้ ก็เรียกว่า วันนี้ครับบอกให้ผู้ใหญ่เล็ก สาธิตวิธีการ กันจะจะเอาแบบ เน้นๆ ดูแล้วต้องได้อะไรไปบ้างครับ ช่องมิสเตอร์ชลครับ เดี๋ยวไปชม การสาธิตของผู้ใหญ่เล็กกันเลยครับ เชิญเลยครับ ไปชมครับเทคนิควิธีการตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ในเรื่องของการ
ใส่ลูกก่อนนี่คือกระเช้าลวดเป็นอย่างนี้ก่อน
ขึ้น อ่า อ่านี่ครับ มัดลวดที่จะขึ้นกระเช้านะครับ เป็นมาเป็นมัดๆแบบนี้นะครับ
แล้วนี่กระเช้าเป็นอย่างนี้
แล้วนี่ก็จะเป็น กระเช้าหรือว่าตะกร้าปลูกนะครับ ก็จะมาเป็นกระสอบแบบนี้
แล้วก็ลวดเอาขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้
นี่ครับ เทคนิควิธีการในการ
หยิบลวดขึ้นมา
อ่า
งอลวดก่อน
แล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ดัดละใช่ไหม
ครับ
แล้วก็จะมา
เนี่ยงอวัดเพื่อให้มันเสมอกันนี่ให้มัน
นี่ครับ
ตีเส้นไว้แล้วก็เนี่ยลักษณะเนี่ยให้มันพอดีเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วก็โยก
โอ้โหนี่
เนี่ยเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วเที่ยวนี้เราก็มาใส่กระเช้าอ่ามา
อือหือ ครับ
นี่เวลาร้อยกระเช้าก็ เนี่ย
โอ้โหนี่คือสาธิตขั้นตอนกันละเอียดยิบนะครับ
ครับนี่
เทคนิควิธีการทำหลังจากงอลวดแล้วเสร็จก็มาแหย่ใส่กระเช้า
แล้วก็ร้อยเข้าไปนี่
แล้วก็ล็อกเข้ารูมันจะพอดีพอพอดีเป๊ะใช่ไหม
ครับก็จะพอดีเนี่ยเวลานี่ปุ๊บเราก็จับมันเอาพิมพ์บิดเนี่ย เนี่ยแล้วก็นี้บีบให้มันแน่นหน่อยหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็ จะได้ขึ้นมาเป็นรูปกระเช้าอย่างนี้ละ อ่ะกระเช้าเที่ยวนี้เรามาขึ้นแบบอันนี้ต่อ
อืม ครับ หลังจากได้แบบเมื่อกัดขึ้นกระเช้าแย่ลวดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
นี่มาขึ้นแบบนี่นี่
ก็มามีอุปกรณ์นี้อีกนะครับ
แล้วดูข้างบนเนี่ยมันจะย่อยสูงต่ำเท่ากันหมดเนี่ยแล้วก็ดึงเข้ามาเงี้ย
แล้วดูข้างบน อ๋อ อืมเรียกว่า
เนี่ยแล้วมันจะเป็นสมบูรณ์แบบเป็นแบบนี้
มีแม่แบบ
อ่า
เนาะ เอามาขึ้นพวงเป็น เป็นเรียกสามสิบหก
อ่า
ชิ้นเนี่ย คือหนึ่งพวง
หกคูณหกนี่ไง
อ๋อนี่ครับ ก็ จะเช็คยอดไม้ได้ว่าทำวันละเท่าไหร่ก็คือพวงหนึ่งสามสิบหกต้น อือหือครับ ครับวันนี้มาเยี่ยมชมสวนผู้ใหญ่เล็กนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่เล็กครับ จะสาธิตการปลูกกล้วยไม้เล็ก ลงมือเองเลยครับ เคสนี้นี่เป็นมือโปรขั้นเทพในเรื่องของการปลูกกล้วยไม้เล็กดูกันจะๆครับ อันนี้เป็น ลูกไม้นะครับที่พร้อมจะปลูกลงกระถางนะครับ ก็จะ นำตะกร้ามาเรียงห้อยไว้แบบนี้นะครับ ดูความเร็วของการปลูกนะครับ ดูกันจะๆนี่ครับ ต้อง เรียกว่าเป็นมือโปรขั้นเทพแล้วครับ วันหนึ่งนี้ได้กี่ต้นครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณพันต้นละครับ
พันต้น
ห้าร้อยถึงพันหนึ่ง
โอ้โห ถือว่า เป็น เรียกว่าเหมือนเครื่องจักรเลย ก็เป็น ปลูกนี่คือเป็นตระกูลแวนด้านะครับ เอาลงตะกร้า
ใช่ครับนี่แวนด้า
นะ
อันนี้ส้มจุดปากแดง
ก็หลังจากที่ ออกขวดเรียบร้อยไปอนุบาลจนไม้แข็งแรงต้นแบบนี้แล้วนะครับ ก็เอามาลงตะกร้า แล้วก็มัดด้านใต้ท้องตะกร้า ก็เรียกว่ามัดนี่ครับ เป็นลวดฟิวเนาะ
ครับ
ครับ
ลวดแบบนี้
ก็ นี่ครับ ลวดฟิวนะครับ ก็จะตัดรอไว้เลย ถึงเวลาก็ ใต้ท้องตะกร้านี่ก็ ถือว่าไม่ใช่ทำง่ายนะเนี่ย อ๋อ งอลวดก่อนแล้วไปคล้องต้นนะครับ นั่นแล้วก็แหย่เข้าไปแล้วบิดก้น อืมเรียกว่า ทำจนหลับตาทำได้เลยนะ <laughs> นี่โชว์กันเห็นๆครับจ่าๆเทคนิควิธีการปลูกไม้เล็ก เรียกว่าแล้วไม่จ้างเลยเหรอ
ก็มีจ้างแหละครับจ้างก็ให้ขึ้นลวดขึ้นอะไรไว้ให้แล้วก็ผมก็ปลูกกับแฟนสองคน
อืม
ก็ปลูกเนี่ยเป็นล้านต้นน่ะ
ครับ
ตั้งแต่ปลูกมาปลูกมายี่สิบสามสิบปีเนี่ย
ครับ ปลูกมาเป็นล้านต้นแล้ว ไม่น่าเชื่อนะครับ
หลายล้านแล้ว
<laughs> นี่ครับชมวิธีปลูกกันเห็นเห็นแบบนี้เลย สำหรับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลที่สนใจในเรื่องของการ จะเริ่มหัดปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ก็ดูนี่เลยครับว่า ขั้นตอนวิธีการเขาทำกันอย่างไร ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับถ้าหากว่า เรียกว่าดูจากคนที่เขาทำให้ดูแล้วก็เรียนแบบคนที่เขาสำเร็จ เอ่อพวงหนึ่งนี่
สามสิบหกต้น
พวงหนึ่งนี่ สามสิบหกต้น
ครับ
ทั้งพวงนี่นะ
ครับพวงละสามสิบหก
เคยจับเวลาไหมครับสามสิบหกต้นพวงเนี่ยใช้เวลากี่นาที
ก็ไม่เคยจับหรอกครับก็ประมาณราวๆสิบห้าทีพวง
สิบห้านาทีพวง
ครับ
ได้ข่าวว่าปลูกกล้วยไม้นี่นอน เอ่อโน่นนะตีสามตีสี่เลยเหรอ
ก็ประมาณแล้วแต่บางวันถ้าบางถ้าเลิกเร็วก็เที่ยงคืน ตีหนึ่งมั้ง บางทีก็สี่ห้าทุ่ม
อือหือ เรียกว่า ชีวิตนี่ใช้คุ้มนะ
ครับ ต้องปลูกให้คุ้ม
ก็ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่เล็กมากนะครับที่วันนี้มา สาธิตวิธีการปลูกกันให้เห็นจะๆแบบนี้ เรียกว่า ไม่มี ช่องไหนนะครับที่มาเก็บรายละเอียดแบบนี้ ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่เล็ก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่เล็กนะครับที่กรุณา เรียกว่าสาธิตวิธีการ เตรียมเครื่องปลูกนะครับแล้วก็สาธิตการปลูกกล้วยไม้เล็กให้กับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลได้ชมกัน แล้วก็เรียกว่ากว่าจะมาเป็นกล้วยไม้สวยๆแบบนี้ได้ครับต้องผ่านขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆมากมายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไปกว่าที่มนุษย์ปุถุชนคนธรรมดาธรรมดาสามัญจะทำได้หรอกครับถ้าหากว่ามีใจรักนะครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าหากว่าแฟนๆชมคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจครับก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพราะว่า จะได้เป็นกำลังใจให้กับมิตรชลนะครับ ในการทำงานดีๆเสนอเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับวงการกล้วยไม้นะครับและที่สำคัญจะได้ไม่พลาด คลิปเด็ดๆของมิตรชลนะครับสำหรับวันนี้มิตรชลก็คงจะต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพบกันใหม่ อี พี หน้ามิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครับ